เนี่ยเขาเรียกว่ารอบฟาดของจริงนะครับ เห็นไหม สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ หลักการทำงานไฟฟ้าของ iFit ของเรานะฮะก็เราก็จะปรับจูนด้วยโน้ตบุ๊กนะครับ คันต่อคันนะครับ แล้วก็ ถามว่ามันดียังไงนะครับคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยคือช่วยให้รอบมาไวขึ้น ส่วนอย่างในรถเทอร์โบเนี่ย มันทำให้ boost ติดไวขึ้น พอรถ boost ติดไวขึ้นเนี่ยรถแม่งแรงขึ้น แล้วแบ่งเป็นการ step การจูนโหมด 3 เป็นโหมด high boost เหมือนเปรียบเสมือนโหมด high boost เนี่ยขับรถมันแรงเลย มันทำให้แบบรอบมาเร็วเบิ้ลยิ่งกว่าโหมดสปอร์ตอีกครับ ขับสนุกมันกว่าเดิมเยอะมาก จากเบนซ์ของเราที่ต้นอืดนะฮะ ตัวนี้ช่วยมาแก้ไขได้เลยและที่สำคัญนะฮะ มันเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีตัดต่อสายไฟ ไฟไม่โชว์นะครับ ราคาเพียง 6,000 บาทใส่ในรถยุโรปอย่างนี้นะครับ ปกติรถยุโรปเนี่ยใส่คันเร่งไฟฟ้าต้องมีหมื่นกว่าบาทนะฮะ คันนี้ใส่ได้อย่างซุปเปอร์คาร์เลย สนใจนะ มีฟังก์ชันเดินหอบได้อีก สนใจนะฮะ ยังไงมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยนะครับ คันเร่งไฟฟ้า iFit นะฮะ ใส่ได้ตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์ยันอีโคคาร์เลยครับ ขอบคุณครับ